ครั้งแรกผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าโม้หรือเปล่า เป็นไปได้เหรอ บอกตรงๆว่าไม่ได้สนใจอะไร ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ ผมไปเห็นที่ร้านหนึ่งก็คือไทยวัสดุ เสร็จแล้วก็เห็นเป็นรูปเหมือนกับคนยืน แล้วก็มีงอกับไม่งอ ครั้งแรกผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ โม้หรือเปล่า เป็นไปได้เหรอ แล้วก็เดินผ่านไปไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งว่าเรามีงานที่ต้องทำอย่างเงี้ยทำให้เรานึกถึงบรรยากาศหรือ feel ในวันนั้นที่เราเห็น ก็เลยลองติดต่อไป ตอนติดต่อไปก็บอกตรงๆว่าก็ 50-50 แต่พอมาอ่านสเปคหรือว่าอะไรแล้ว รู้สึกว่ามันโอเค น่าจะตอบโจทย์เราได้ ก็เลยติดต่อแล้วก็สั่งซื้อมาทำงานเลย พอมาเห็นของจริงแล้วรู้สึกประทับใจครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนในการทาสี หรือการตัดต่ออะไรพวกนี้ก็ง่ายครับ เราใช้ระยะเวลาในการทำงานสั้นลง จากการที่เราใช้คนสัก10คนในการทำงานสัก3วัน เราจะเหลือแค่วันเดียว แปสำเร็จของโปรฟาสแข็งแรงทนทานทำงานง่าย สุดยอด